สวัสดีครับแฟนๆ YouTube Channel ดูมวย by ใหญ่ลำนารายณ์นะฮะสำหรับเทปนี้เป็นคิวของจอมเข่าจากอำเภอบางบ่อสมุทรปราการ นั่นก็คือนฤพล ศักดิ์หอมศีลหรือนฤพล แฟร์เท็กซ์นะครับที่ไฟนี้บุกฝรั่งเศส เจอกับนักชกเจ้าถิ่นจอมเก๋ามาติดตามรับชมกันครับ ไฟนี้ต้องบอกเลยครับว่านฤพลระเบิดฟอร์มอย่างโหดตีชนิดที่เรียกว่ามวยเจ้าบ้านนี่แทบสู่ขิตเลยทีเดียว และก่อนที่จะรับชมมวยคู่นี้ครับ ฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตาม กดแชร์ช่องนี้ด้วยนะครับ ในช่องยังมีคู่มวยมันๆอีกเยอะครับ มากันที่รายการนี้ครับศึกกาล่าเดอะเลวารัวจัดขึ้นวันที่ 12 มิถุนายนปี 2008 ครับ หรือตรงกับปีพ.ศ. 2551 ครับที่ เลวารัวฝรั่งเศส นักมวยไทยของเรานะครับ นั่นก็คือนฤพล แฟร์เท็กซ์นะครับ หรือนฤพล ศักดิ์หอมศีลเจอกับยาซีนเบนฮาร์ดนักชกชาวฝรั่งเศสเจ้าบ้านนะครับ วันนี้ต่อยในกติกามวยไทยพิกัด 70 กิโลกรัมกำหนด 5 ยกครับ กรรมการเรียกทั้งคู่มาชี้แจงกติกาเบื้องต้นนะครับ ที่ใส่มงคลอยู่เป็นนักมวยไทยครับ นั่นก็คือนฤพล แฟร์เท็กซ์นะครับ อายุ 24 ปีนะครับ ในไฟนั้นสูง 180 เซนติเมตรครับ ยาซีนเบนฮาร์ดนักชกชาวฝรั่งเศสอายุ 35 ปีสูง 180 เซนติเมตรครับ กางเกงก็ออกเงินเงินขาวๆนะครับ คู่นี้นี่นฤพลจะอายุนะครับอ่อนกว่านักมวยฝรั่งเศสถึง 11 ปีนะครับ ส่วนสูงนี่เท่ากันนะครับ นั่นคือ 180 เซนติเมตรครับ ยกแรกเริ่มต้นขึ้นครับ ขยับเดินเข้าหากันครับทางด้านของยาซีน จังหวะเข้าทำอยู่ครับ นะครับสาดแข้งซ้ายไปหนึ่งทีครับยาซีน แทกแยบ เดินเข้าหาครับแล้ววางแข้งไปครับดอกนี้นี่เข้าเต็มๆเหมือนกันครับ ขยับเข้าหาครับแข้งซ้ายก็มีครับ นฤพลจับในเกี่ยวในขวางแล้วเสียบครับเสียบแล้วสปริงตัวถอยไปครับ เล่นเอายาซีนนี่แกจั่วลมไปเลยครับหมัดเมื่อสักครู่ เกือบเสียหลักล้มครับนฤพล ขยับเดินเข้าหาครับ ปกติต่อยอยู่ที่เมืองไทยอยู่ที่ประเทศไทยครับนฤพลถือว่าเป็นนักมวยจอมเข่าอีกรายครับเรียกว่าในล้วนๆเลยนะครับแข็งแรงมากๆ ยังเป็นยกแรกครับหาจังหวะหาช่องเข้าทำอยู่ครับเน้นหมัดครับทางด้านของยาซีน ต่อยมานานนะครับแต่ตำแหน่งสูงสุดที่เจ้าตัวเป็นครับก็คือแชมป์ของประเทศฝรั่งเศสครับ หมัดน่ากลัวครับยาซีน ท้ายเดินครับท้ายเดินเลยครับทางด้านของนฤพลครับไม่อยากจะเสียเวลานานครับท้ายบวกเลยครับท้ายแรกเลย เดินเข้าหาครับต่อยตามลำตัวขวางแล้วเสียบ ขวางหน้าแล้วยังไงต่อเสียบอีกทีครับแม่จังๆครับเพียงแค่ยกแรกเสียบอีกดอกครับ แค่ยกแรกนี่เสียบไปหลายดอกเลยครับนฤพล โอ้ปกตินี่มวยเข่านี่ถ้าในประเทศไทยครับต่อยในเมืองไทยนี่กว่าจะตีครับมียก3ยก4ครับแม่นี่ยกแรกยกที่2ก็เริ่มจับตีได้แล้วครับ สงสัยจะงานหนักของยาซีนนะครับพยายามจะต่อยหมัดสวนครับยาซีนลากมาลากมาแล้วไงต่อลากมา ของตีครับเสียบ เสียบอีกทีครับแม่เสียบทำซ้ายทั้งขวาครับเสียบอีกดอกครับ เสียบเป็นชุดครับเมื่อสักครู่นี่โดนไป3ดอก ติดๆเลยครับยาซีนนี่ต้องถอยมาหายใจยาวๆเลยครับ เข่านอกจากเข่าแล้วมีแข้งด้วยครับ หยับต่อยตามลำตัวระวังซ้ายไปครับเสียบซ้ายไปครับเกี่ยวในโอ้พอจะออกหมัดนี่ทางด้านนฤพลนี่แกสปริงตัวถอยทันครับ ของในครับดึงลากแล้วนี่ครับเหวี่ยงลงเชือกเลยครับเหวี่ยงพาดเชือกเลยครับเหลี่ยมมวยไทย ต้องบอกว่าเหลี่ยมเข่าแกไม่ธรรมดานะครับนฤพล ของแล้วนี่ครับเสียบ แต่มีผู้ชมระดับมีชื่อเข้ามาร่วม สนุกร่วมดูร่วมชมกันในเวทีด้วยนะครับ วางแข้งขวาไปหนึ่งทีครับ เสียบไปอีกทีครับ ถึงตัวตลอดครับนาทีนี้ตอนนี้ครับทางด้านของยาซีนก็พยายามที่จะเน้นหมัดครับกระแทกแยบ นี่ครับใส่เสียบอีกดอกครับ มาถึงตัวเลยครับนฤพล เกาะติดเป็นเงาปีศาจเลยนะครับวางแข้งไปหนึ่งดอกครับ นะครับแข้งซ้ายก็มีครับแข้งขวาไปด้วยครับ มาเตะได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยครับ สาดแข้งสกัดไปครับทางด้านของยาซีนครับ จังหวะนี้ออกแข้งวืดไปหน่อยครับ เกาะถึงตัวเลยครับจังหวะนี้ครับเสียบอีกหนึ่งดอกครับ มีทางทีมงานของนักมวยไทยเราครับนั่นก็คืออัธชัยแฟร์แท็กครับในไฟนั้นนี่อัธชัยเดินทางไปชกเป็นคู่นำนะครับเจอกับฟาริโอแบงก้านะครับ โดนเข่าสวนเหมือนกันครับ ผ่อนเกมนะครับทางด้านของนฤพลครับนี่เพียงแค่ยกที่2นะครับ อุ้ยโดนจังหวะครับโดนแข้งของนฤพลไปครับแข้งซ้ายซ้ายอีกทีครับ เริ่มเน้นหมัดมากขึ้นแล้วครับยาซีน โยนเข่าครับแม่พอจะออกหมัดปุ๊บนี่นฤพลก็ชิงโยนเข่าดีดเข่ากันเลยครับ สาดแข้งสกัดจับในแล้วตีครับ กรรมการแยก สับชกใหม่นะครับ ก็ยังอยู่ในช่วงยกที่2นะครับ แต่เกมดูเหมือนว่าทางด้านของยาซีนี่จะรับเข่ามากไปหน่อยนะครับ แล้วก็หลายจังหวะก็เห็นว่ายาซีนเองก็ออกอาการ เรียกว่าเรี่ยวแรงเนี่ย ถดถอยลงไปเลยทีเดียว หมดยกที่2ครับตัดมาที่ยกที่3รัวๆเร็วๆเลยครับถีบนำครับ สวนด้วยหมัดครับแต่จั่วลม เสียบครับ พอถึง พอมือป้ายแล้วหรือมือว่าระยะถึงตัวปุ๊บนี่ก็เสียบโยนเข่าเลยดอกนี้ก็บิดเอาล้ม ขาเชือกไปที่มุมเดิมครับ มุมที่เคยบิดล้มไปเมื่อยกที่2ครับจับในเกี่ยวในขวางแล้วเสียบ คล้องแล้วแม่คล้องแล้วกระชากครับ นักชกนี่ถ้าไม่มีการซ้อมนักมวยไทยนะครับถ้าไม่มีการซ้อมปั้มนะครับนี่ครับบางทีโดนกระชากโดนดึงนี่ คนโดนกระชากคนโดนดึงนี่ถ้าไม่มีแรงฝืนครับหมดนะครับ หมดเรี่ยวหมดแรงครับมีหมัดสวนกันครับยาซีนครับโดนเข่าครับ จะแทงนี่ทางด้านของนฤพลกระเสียบสวนไปเลยครับ อัดแข้งมาหนึ่งทีครับ ร่างของยาซีน จับไหนแล้วเสียบลากมาลากมาลากมาเสียบโอ้โหจังๆครับเน้นๆเนื้อ โอ้ ยาซีนี่ต้องหายใจลึกๆเลยครับพอรับไปหลายดอกหลายหลายดุ้นเหลือเกินครับเข่า กระแทกแล้วเสียบ ของในแล้วตีตีล่อไปครับโอ้ยัดไส้ดอกนี้โอ้โห ต้องยอมรับหัวใจของยาซีนนะครับ ไม่มีลูดครับโอ้จังหวะนี้ครับโดนแล้วเมาครับกรรมการแยกเลยครับ โอ้ต้องเบรกเกมครับต้องยืนนับเลยครับ ก็ต้องยืนนับเลยครับแล้วก็ไล่ทางด้านของโอ้หันหลังเดินแม่จะเดินกลับมุมเลยครับกรรมการก็นับครับต้องนับให้ถึง8ตามกติกาครับแล้วก็ดูว่า นักมวยที่โดนนับเนี่ย ไหวเปล่ายังไหวครับ ยังพร้อมจะเจ็บต่อครับถีบนำไปก่อนครับ ทางด้านของนฤพลแกก็ค่อยนวดนะครับใจเย็นเหลือเกินครับไม่ค่อยนวดไม่เร่งไม่รีบครับ ค่อยๆเดิน ประกบถึงเนื้อถึงตัวโอ้ต่อยตามลำตัวครับคล้องแล้วแม่คล้องแบบเรียกว่ากิโยตินเลยครับ คล้องแบบกิโยตินโชกแทงเลยครับ กรรมการนับอีกแล้วครับ มันจะไหวไหมครับ ยาซีนเหมือนจะถอดใจนะครับ ไม่น่าจะสู้ครับไม่น่าจะไหวครับโอ้เรียบร้อยครับกรรมการยุติการชกครับ นฤพล ศักดิ์หอมศีลครับเป็นฝ่ายเอาชนะน็อกยาซีนเบนหาดนักชกชาวฝรั่งเศสเจ้าบ้านครับไปด้วยพายุเข่านะครับทั้งเข่าทั้งหมัดต่อยตัดลำตัวครับแล้วก็เป็นฝ่ายชนะน็อกไปในยกที่3แบบสวยงามนะครับ รับชมจบเป็นที่เรียบร้อยครับก็ แฟนๆคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างแสดงความคิดเห็นได้ที่ช่องคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับแล้วก็อย่าลืมนะครับกดไลค์ Subscribe กดสั่นกระดิ่งติดตามครับเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปวิดีโอใหม่เข้ามานะครับอย่าลืมนะครับแชร์เพื่อนรับชมมาด้วยนะครับทางช่องของเรายังมีมวยสนุกๆอีกเยอะครับสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกการติดตาม คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ